คุณผู้ชมเราอยู่กับคุณเบลไซน่าดอลนะครับตอนนี้นะฮะต้องขอบอกว่าแขกรับเชิญของเรานะก็มวยนี่ค่ะ
ครับ ก็เหมือนไม่ได้ตั้งใจ
ล่าสุดเพิ่งตกเป็นข่าวเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับว่าต้องเลื่อนงานแต่งงานด่วน
ครับ อืม
เพราะว่าที่เจ้าบ่าวรถชนนะครับมาถามเธอกันเลยดีกว่าว่าตอนนี้อาการดีขึ้นหรือยังครับ
โอ้ ฮะ
ตอนนี้คือผ่านมาเดือนกับ1อาทิตย์แล้วก็คือคุณหมอให้กลับบ้านได้แล้ว
ครับ
แต่ตอนนั้นคืออยู่ ICU 3 สัปดาห์
ครับ
นานมากแบบเราก็คือลุ้นตลอดว่าคืออาการเป็นยังไงเพราะมันมีอาการแทรกหลังจากผ่าตัดอะไรเงี้ยด้วย
ต้องขอไปถามกลางรายการเลยหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบแฟนของเบลชื่อ
ชื่อเล่นชื่อนนท์ค่ะ ชื่อพี่นนท์
นะครับ
พี่นนท์
เขาโทษทีเจอกันยังไงฮะทำอะไรอยู่ตอน
เป็นเพื่อนรุ่นพี่คือจริงๆพี่นนท์เนี่ยรู้จักกับทั้งหญิงทั้งหวามาก่อนเบลอีก คือเป็นเพื่อนของพี่ที่เรารู้จักด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ
ทำไมถึงไม่ค่อยเปิดเผยเรื่องแฟนพี่
เขาไม่ค่อยชอบออกสื่อ
จริงครับ
ใช่เป็นคนแบบพูดไม่เก่งไม่ชอบออกสื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแต่น่ารักนะดู
แต่ตอนช่วงนี้ก็ออกสื่อเต็มๆนะกับข่
ในรูป ครับ
<laughs> ช่วงนี้ออกสื่
าวนี้นะครับ
<laughs>
อ
ตอนนี้
โดนเต็ม
เต็มๆเลย
ทั้งประเทศก็รู้จักกันแล้วนะฮะ
เลยครับ ครับ
ใครจีบใครก่อนคุณจีบเขาหรือเขาจีบคุณก่อนเห็นว่า
ก็เหมือนพัฒนาจากความเป็นเพื่อนมากกว่า เพราะว่าเราเหมือนคุยกัน ตอนแรกไม่ได้จีบกันเหมือนคุยกัน แล้วไปไหนมาไหนด้วยกันคุยกันปรึกษานู่นนี่แล้วรู้สึกดีๆต่อกัน
แต่ทีมงานบอกว่าเนี่ยเห็นว่าครอบครัวของแฟนคุณยังไม่ซีเรียสเรื่องรอยสักนั่นคือที่มาของการเข้าใจกันแม่มันคือยังไง
ครับ เออ
คือไม่ได้ไม่ซีเรียสหรอกแต่ว่าเบลกังวลว่าเบลคิดว่าไม่มีผู้ใหญ่คนไหนชอบผู้หญิงที่มีรอยสักแบบเราสักเต็มหลังอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกแบบ คือเรากังวล
โอ้ โหเพิ่งเห็นนะเนี่ย
โอ้ โห
โอ้โหเบล
โหเนียนมากอ่ะ
คือเราก็จะกังวล <laughs> อะไรเนียนมาก
ไม่หมายถึงรอยสักอะบอส
นี่คุณวกเข้าเรื่องนั้นตลอดเลยนะ
ไม่ผมเห็นแล้วผมรู้สึกว่า
ทำไมตื่นมาแล้วหิวแต่เช้าผมไม่เข้าใจ
ผมหิวโจ๊ก
ฮะ ผมไม่เคยเห็นผู้ชายคนไหนหิวเหมือนคุณเลย24 ชั่วโมงเนี่ย
ทำงานทุกวันผม
เข้าเรื่องเบลชอบสักเลยผมเพิ่งรู้นะเนี่ย
ครับ
คือตอนวัยรุ่นน่ะเราก็แบบนะ
ครับ ฮะ
ซ่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบเออก็เลยเหมือนแบบ
เออ
พอตอนเนี้ยอายุมันเปลี่ยนไปเราโตขึ้น มันก็ย้อนไม่ได้แล้วอ่ะ
แล้วทำไมถึงนอยเรื่องรอยสักเพราะอะไร
มันก็ลบไม่ได้ ก็เราก็คิดว่าไม่มีผู้ใหญ่คนไหนชอบผู้หญิงที่แบบมีรอยสักเนี่ยค่ะ
แล้วปรากฏว่าพอไปที่บ้านเขา
คือเขาก็คงไม่ได้ว่าชอบหรือไม่ได้ไม่ชอบแต่ว่าเขาก็มองเราที่ข้างในมากกว่าคือมองว่าเออเราเป็นคนดีไม่ได้มองเราที่ภายนอกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
อ๋อ
แล้วครับ
เลยรู้สึกว่าโชคดี
เคยมีของขึ้นเลยป่ะครับตอน
อ๋อไม่มี
อ๋อไม่ใช่อาจารย์หนูอะ
ไม่ได้สักแบบนั้นเขาไม่สัก5 แถว
อ๋อไม่ได้ห้าแถวครับ
นี่เขาสักเอาสวยงามใช่
อ๋อ
สวยงาม
ไหมครับ
สวยงามใช่ไหมฮะ
เอาตรงๆเลยคือเสียใจไม่ได้ไปสักเยอะขนาดนั้น
คือไม่ได้ไม่
ทุกวันเนี่ยอยากจะลบ
ถามว่าอยากย้อนเวลาไปแต่มันทำไม่ได้หรอกค่ะ มันก็เป็นเรื่องที่มันผ่านไปแล้วอะไรเงี้ยอืม
ครับ ทุกคนที่ผมเจอที่เขาสักกันเยอะประมาณ50%นะ
ครับ ฮะ
บอกว่าอยากลบออก
ค่ะ
ผมเคยคิดจะสักตอนนั้นไปหาอาจารย์หนูไปถ่ายรายการเกิดมาคุย
ครับ
กำลังจะจิ้มแล้วนะกำลังจะลงแล้วล่ะปรากฏว่าไม่รู้ตัดสินใจยังไงเดินออกมาเลย
อ่า
อืม
อ๋อตกใจนึกว่าอาจารย์หนูปวดท้อง <laughs> ไม่ใช่
ไม่กลัวเจ็บ
อ๋อพี่กลัวเจ็บใช่ไหม
อาทิตย์กลัวเจ็บ
อ๋อสรุปพี่วูดดี้ก็ไม่ได้ทำอ๋อ
ก็เลยไม่ได้สักนะครับ
อ๋อ
เข้าเรื่องนี้เลยดีกว่านะครับที่ทำให้งานแต่งงานต้องเลื่อนแล้วครับคุณผู้ชมนะครับ
ครับ ครับ
เหตุการณ์ทั้งหมดมันเป็นยังไง
ก็วันนั้นมันประมาณวันที่24กรกฎาคมเดี๋ยวจำได้ <laughs> จำแม่นเลยคือไปเพิ่งไปดูหนังด้วยกันเองแล้วก็ แยกจากกันแล้วก็กลับบ้านเราก็ไม่ปกติคุยกันก่อนนอนแต่ก็โทรไปเขาไม่รับเราก็คิดว่าเออสงสัยคงหลับไปแล้วเหนื่อยอะไรเงี้ยก็กะว่าตื่นมาตอนเช้าเดี๋ยวค่อยโทรหาคุยกันก็เห็นคุณแม่คือคุณน้าของแฟนโทรมาเราก็รู้แล้วว่ามันต้องมีอะไรแน่เลยคือคิดตอนแรกไม่ได้คิดนะแต่พอโทรกลับไปแบบ
ครับ ครับ
คิดเลยมันต้องมีเรื่องอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเออจะใจเย็นๆนะแต่เมื่อคืนพี่นนท์รถชนอะไรเงี้ย
ตอนนั้นรู้สึกไงได้ยินว่าแฟนต้องเข้าห้อง ICU
ตกใจมากเพราะว่าคือเราก็ผ่านเรื่องร้ายๆมาหลายเรื่องในชีวิตนะ
ครับ
ครับ
แล้วพอเรื่องนี้มันเป็นอีกเรื่องนึงที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นกับเราอีกแล้ว <laughs> คือแบบ
เออ
เกิดขึ้นกับเราอีกแล้วหรออะไรเงี้ยแต่ก็คือตอนนั้นออกมาแบบคิดอย่างเดียวไม่คิดเรื่องแต่งงานไม่อะไรเลยคือคิดว่าขอให้เขา รอดคือขอให้เขามีชีวิตอยู่แบบเพราะว่าคือครอบครัวเขาก็เป็นครอบครัวที่น่ารักเราก็ไม่อยากให้ครอบครัวเขาเสียใจอะไรเงี้ย
ครับ นะครับถ้าเป็นคุณคุณทำไงเนี่ยใช่ไหมถ้ามันจะแต่งงานแล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับแฟนคุณสมมติเนี่ย
โห เซนซิทีฟมากครับเรื่องนี้คือแบบมันทำให้เรารู้สึกเหมือนใจมันหายไปอะครับเหมือนมันขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งอะนะพี่นะ
อืม
ใช่แล้วคุณหมอก็ตอนล่าสุดที่ไปตัดไหมคือผ่าตัดแล้ว
คือแบบ
ครับ
กลับไปที่โรงพยาบาลคุณหมอมีสารภาพด้วยบอกว่าตอนแรกคิดว่าจะไม่รอด
ครับ อุ้ย
โอ้คุณมาพูดอย่างนี้เลยเหรอ
ตอนแรก คุณหมอบอกว่าตอนอยู่ ICU หมอคิดว่าจะไม่รอดแล้วเพราะว่า
ครับ
ฮะ
อาการแทรกเขาเยอะ
โอ้โห
เดี๋ยวก็น้ำท่วมปอดเดี๋ยวก็ท้องเสียเลือดออกในกระเพาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีที่ไม่บอก ไม่ ดีที่ไม่บอกคุณนะเนี่ยถ้าบอกคุณตอนนั้นคุณจะทำยังไงเบล
ใช่เขามาบอกทีหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เขา
อืม
เออ
คุณหมอเขาบอกว่าเขาไม่กล้าไปไหนเลยเขาก็อยู่แบบมาดูตลอด
อ่ะหลังจากผ่านเหตุการณ์แล้ววางแผนเรื่องงานแต่งงานยังไงต่อ
โชคดี
ครับ
เลื่อนไปเป็นเมื่อไหร่ยังไงครับ
ก็เลยต้องเลื่อนเพราะตอนนี้ขาหักอ่ะคือขาก็เข้าเฝือกแล้วก็
ครับ ครับ
ส้นเท้าแตกยังไม่ได้คือต้องรอว่าให้มันสมานเองคุณหมอเขาบอกว่ามันผ่าไม่ได้
อืม ครับ
โห
ก็เลื่อนไปแบบไม่มีกำหนดเลย
ประมาณกุมภาคิดตอนนี้วางไว้ที่กุมภาก่อน
นะครับ
อืม
ค่ะ
ก็ขอให้ เรื่องราวดีๆจงเกิดขึ้นกับตัวคุณและครอบครัวของคุณต่อจากนี้ไปผมว่ามันผ่านจุดที่ร้ายที่สุดไปแล้วล่ะเนาะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ครับใช่ครับ
ใช่ไหมมันก็ต้องมีแบบนี้แต่ว่าบทเรียนผมว่าในครั้งนี้ก็คือการทดสอบความเข้มแข็งใช่ไหมมันคนเรามันต้องสู้ถูกไหมล่ะ
ใช่ เดี๋ยวงานแต่งผมสัญญาเดี๋ยวผม
ใช่
เออ
ไปร้องเพลงให้พี่เลย
เพลง
อ่ะ
นะ
อะไรเพลงอะไรเพลงอะไร
สัญญาแล้วนะ
เฮงเฮงต้นปีลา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 
เดี๋ยวมาเชิญพี่วูดดี้
จะได้มีแต่สิ่งดีๆครับผม ใช
ยินดีครับยินดีไปแน่นอนนะครับเอาละครับนี่แหละครับก่อนปิดเบรกนี่มาคุยถึงเรื่องนี้กันตอนนี้เบลเนี่ยมีโรงเรียนสอนเต้นด้วยดิใช่ไหม
่
ค่ะอยู่ทองหล่อเคยมาเต้นไฮฮิลรายการพี่วูดดี้ทีหนึ่งคราวที่แล้ว
ใช่ใช่มารายการนี้แล้วใส่ส้นสูงเต้นอ่ะ
โอ้ยผมอยาก
ไฮฮิลเดีย
จริงเหรอพี่ <laughs> โอ้โห
เออ เอออยากไปเรียนเปล่า
อยากไปเรียนต้องทำไงครับพี่
ก็ไปสมัครได้ค่ะ <laughs> ไปเรียนก็ไปได้เลยไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานบางคนชอบคิดว่าอุ๊ยมาเรียนแล้วเต้นไม่เป็นจริงๆก็เริ่มจากศูนย์นะก็สอนได้
ถ้าเกิดว่าเราทำงาน
ครับ
ในสายธุรกิจสมมติทำธุรกิจเนี่ย หรือว่าทำออฟฟิศอย่างนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็ตอนเย็นเนี่ยว่าง
ฮะ อืม
สามารถไปเรียนเต้นได้ไหม
ค่ะอยู่ทองหล่อซอย10ชื่อ House of Dance ก็
House of Dance
ไปดูในแฟนเพจก็ได้
ไม่ต้องเป็นวัยรุ่นคือเป็นผู้ใหญ่ก็เต้นได้
ได้หมดค่ะเพราะว่าเบลมีตอนนี้เบลเรียนเพิ่มในด้านพิลาทิสเป็นครูสอนพิลาทิสด้วยเป็นพิลาทิส
นะครับ
mat เนี่ย
แต่ยายหญิงเป็นไงบ้างตอนนี้
หญิงตอนนี้หญิงงานหนักมากไม่ค่อยได้เจอกันเลยคุยกันแบบนานๆทีล่าสุดไปดูจันดาราที่หญิงเล่นมา
ครับ ช่วงนี้หญิงเขาต้องเดินสายไง
ใช่เจอช่วงนี้น้ำแข็ง <laughs> อยู่หลังตลอด
<laughs> หญิงไปไหนก็ต้องพกน้ำแข็งไปด้วย
ผมดูอิจฉามาริโอมากกับดิวเนี่ยโอ้โห แค้นเลยอ่ะคือแบบอยากเล่นแนวนี้มากครับผม
คุณได้ดูแล้วเหรอ
อยากเล่นแนวนี้
ครับ
ได้ดูเกิดมาคุยปะ
ได้ดูครับโอ้โหดุเดือดมากเลยพี่
หญิงกับตั๊กใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่มีคนบอกว่าเราเซตหรือเปล่าไม่รู้คุณได้ดูหรือเปล่า
อ่า
อ๋อเห็นตัวอย่างแต่วันนั้นติดงานไม่ได้ดู
ในจันดาราคือตั๊กกับหญิงเนี่ยเขามีปากเสียงไม่ใช่มีปากเสียงหรอกคือเข้าใจกันผิดนิดหน่อยแต่จากการส่งข้อความ
ครับ
อื
ทางไลน์อย่างเงี้ยเขาก็มาถ่ายรายการเกิดมาคุยอีกวันหนึ่งแล้วเราก็ตัดสินใจที่จะออกอากาศทั้งหมดเลย
ม
ฮะ
ประเด็นที่เขาถกเถียงกันปรากฏว่าเมื่อวันจันทร์
อืม
บางคนเขาบอกว่าเฮ้ยเราเซตฉากให้คนสองคนทะเลาะกันแล้วผมก็คิดในใจ
อ๋อ
เซตได้ยังไง
อ่า
นะเพียงแต่ว่าทีมงานตัดต่อได้เนียนมากอะผมว่านะมันก็เลยดูเหมือนละครนั่นเองนะครับแต่ก็ได้ข่าวว่าตอนนี้ทุกอย่างลงตัวแล้ว
อืม
อืม
ลงตัว
นะครับ
เคลียร์แล้ว
แล้ว
จริงๆหญิงกับตั๊กเขาเป็นคนไม่มีอะไรหรอกนะผู้หญิงอะ
ครับ ใช่ครับ
และเป็นติ๊ดคือศิลปินทั้งคู่ใช่ไหมเวลาอารมณ์ร้อนมันก็ปั้งกันกลางรายการ
ใช่ครับ อ๋อ
นะแต่ว่าพอเคลียร์กันเรียบร้อยแล้ว ก็จบนะครับไม่มีอะไรนะฮะ
ฮะ ครับผม
เอาละครับอันนี้คืออะไรครับที่มาให้ดูอะไรครับ อ๋อนี่คือจันดารา
อ่า
ที่จะออกอากาศตอน2คืนวันอาทิตย์นี้อีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
จะมีการเล่าเรื่องผีนะครับ
อืม
แต่ข่าวบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะมีทีมงานถามว่าหญิงคบกับคนต่างชาติเหรอครับตอนนี้
<laughs> ตอนนี้ไม่รู้เลยจริงๆไม่ได้คุยไม่ได้อัปเดตเลยค่ะไม่รู้เลย
ไม่ได้เจอกันเลย
ไม่ได้เจอกันเลยมีคุยมีเจอกันล่าสุดก็คือเรื่องจันดาราที่เป็นงานเปิดตัวค่ะ
ครับ
อ๋อ
วันนี้เรากำลังทำโพลอยู่ครับคุณผู้ชมว่าระหว่างแจ็คแฟนฉันกับอาไทยเนี่ยนะฮะเด็กน้อยวัยเท่าไหร่นะ6
อาไทยแฟนใคร
อายุเท่าไหร่เด็กคนนี้
อ่า 11 ขวบครับผม
11 ขวบนะฮะสาวๆนะ สาวๆชาวไทยนี่จะชอบใครมากกว่ากันถามเบลดีกว่านะเบลรู้จักอาไทยใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะได้ดูเรื่องนี้ได้ดู
ระหว่างแจ็คกับอาไทยคุณเบลชอบใครมากกว่ากัน
ถ้าเอาตอนนี้หรือตอนนู้น
ตอนเนี้ยปัจจุบันเนี่ยระหว่างสองคนเนี่ยคุณว่าคนไหน แซ่บเวอร์กว่ากันฮะ
อ๋อ
โอ้โห
คนนั้นเขาน่ารักเอาชอบคนนี้ชอบคนนี้
ครับ โอ้
ชอบคนนี้นะฮะ
ขอบคุณครับพี่ เดี๋ยวผมไปงานแต่งพี่แน่
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูกันดีกว่านะครับระหว่างอาไทยกับแจ็คเนี่ยสาวๆจะชอบใครมากกว่ากันนะครับและนี่พบกับน้องน้ำปั่น นักแม่นปืนตัวน้อยที่มีอายุเพียงเท่าไหร่นะ
3 ขวบครึ่งครับผม
3 ขวบครึ่ง นะครับ
ครับเดี๋ยวกลับมานะครับพบกันหลังเคารพธงชาตินะครับคุณผู้ชม
เอาละครับพักกันแป๊บนึงครับ